คำถามต่อมาบอกว่ามีเรื่องทุกข์ใจมากค่ะเคยเห็นแต่ข่าวเรื่องการโกงจากคนต่างชาติหรืออาจไม่ใช่แต่ก็เป็นมิจฉาชีพทำนองให้โอนเงินประเภทนี้ไม่คิดว่าจะเจอกับคนใกล้ตัวคือแม่ค่ะแม่คุยกับคนต่างชาติ ตามที่แม่บอกนะคะแต่ที่รู้เรื่องก็เพราะแม่จะมายืมเงินเราจำนวนเยอะพอสมควรเพื่อจะเอาไปให้บริษัทขนส่งตามที่มิจฉาชีพบอก แล้วจะได้เงินจำนวนหนึ่งที่คนต่างชาติส่งมาให้ถามไปถามมาเลยบอกแต่ก็รู้ว่าแม่บอกไม่หมดหรอกค่ะ เราโกรธตัวชาไปหมดเสียงแข็งพูดว่าไปเหมือนกันแต่ไม่ได้แรงแต่รู้เลยว่าเราโกรธมากพ่อกับแม่ยังอยู่ด้วยกันนะคะแต่ส่วนใหญ่พ่อทำงานคนเดียวแม่อยู่บ้านเลี้ยงหลาน ลูกของน้องและที่เรารู้มาเพิ่มคือคนนี้ไม่ใช่คนแรกที่แม่คุย เรื่องแค่นี้คนอายุป่านนี้น่าจะรู้ทันน่าจะสังเกตเห็นความปกติได้นะคะแต่แม่เปล่าเปล่าเลย เราเสียความรู้สึกมากไม่คิดเลยว่าแม่เราจะเป็นแบบนี้ ทำแบบนี้เอาตรงๆมันคือการเริ่มนอกใจถูกต้องไหมคะ ตั้งแต่เกิดเรื่องเรายังไม่เคยคุยกับแม่เลยค่ะ อีกใจก็อยากพาแม่ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันแต่อีกใจก็กลัวว่าพ่อจะรู้ เคยพูดกับแม่เรื่องโซเชียลไปบ่อยมาก แล้วว่าดูแต่ข่าวที่เป็นประโยชน์อย่าเอามาเป็นอารมณ์ในทุกอย่างที่ดู และจากที่ฟังแม่พูดคือขนาดเราพูดเตือน ก่อนหน้านั้นน้องพูดเตือนแม่ก็ไม่เชื่อแม่ยังเถียงว่าคนต่างชาติส่งมาให้แม่แล้ว มันยิ่งทำให้เรามองแม่ไม่ดีเลยค่ะรู้ว่าเป็นบาปบาปมากแต่เราพยายามดูใจดูจิตดูอารมณ์ตัวเองมันไม่โอเคเลยค่ะ สรุปที่ทุกตอนนี้คือเรามองแม่ไม่ดีแล้วไม่รู้จะทำใจให้ตัวเองมองแม่แบบเดิมได้อย่างไรไม่กล้าคุยและไม่รู้ว่าจะกลับไปคิดกับแม่ แบบเดิมได้ไหมเราต้องวางใจยังไงคะทุกข์ใจมาเป็นอาทิตย์แล้วแย่มากค่ะตอนนี้รบกวนพี่เอสด้วยนะคะ อย่างแรกนะพี่เข้าใจความเป็นห่วงของเรานะ ไม่ว่าลูกอ่ะโดยธรรมดานะเวลารู้แม่โดนหลอกเนี่ย ก็คงแบบเป็นห่วงนะ แต่นี้ในความเป็นห่วงของเราเนี่ยมันเกิดเป็นโทสะขึ้นมาได้นะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ อันนี้หลวงพ่อประโมทท่านเคยสอนนะท่านบอกว่าเมตตากับโทสะเนี่ย มันอยู่ห่างกันแค่เส้นบางๆเอง เราโกรธแม่เพราะเราเมตตาแม่ คือเรารักแม่ไงเมตตานี่คือความรักนะครับแต่ความรักเนี่ยถ้าไม่ประกอบด้วย สติไม่ประกอบด้วยปัญญาคือมุทิตาอุเบกขานะ มันจะพลิกไปเป็นโทสะได้ง่ายมากนะครับทีนี้พอมันพลิกไปเป็นโทสะเนี่ย มันก็จะมีอาการแบบที่เราว่ามาแหละตัวชาตัวแข็งไปหมดเลยอะไรเงี้ยแล้วก็พูดไม่ดีเนาะ คำแนะนำของพี่นะครับพี่อยากจะให้ คุณที่ถามมาเนี่ยนะครับ เราตั้งสตินิดหนึ่งว่าจริงๆแล้วอ่ะ เจตนาเราจริงๆอ่ะเป็นเจตนาดีนะ ใช่ไหมนะในเมื่อเราเจตนาดีเราก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องไปแสดงออกในทางที่มันไม่ดีถูกปะ ใช่ไหมครับนะเรารักษาเจตนาไว้เจตนาดีแล้วก็ต้องตามมาด้วยวิธีการที่ดีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจะรักแม่เป็นห่วงแม่ไม่เป็นไรดีเป็นเรื่องดีนะครับแต่เราจะรักแม่เป็นห่วงแม่ก็ต้องด้วยวิธีการที่ดีนะฮะ คือพี่จะบอกว่าจริงๆแล้วไอ้จดหมายแบบนี้พี่ก็เคยได้นะ เคยได้มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องชู้สาวเสมอไปหรอกนะ บางครั้งบางคราวเนี่ยมันเป็นลักษณะว่า มันมีจะเขียนบอกว่าอะไรนะเดี๋ยวถ้าพี่พยายามนะ มันมี เขาแบบว่าจะเล่าสตอรี่มาเลยนะ บอกว่าเนี่ยผมมาทำงานอยู่ธนาคารแห่งหนึ่งแล้วก็มีเศรษฐีคนหนึ่งเนี่ยเขาตายไปแล้วแล้วเศรษฐีคนเนี้ยไม่มีญาติพี่น้องเลย แล้วเงินของเศรษฐีเนี่ยมีเยอะมากเลยมีประมาณ50ล้านปอนด์อะไรอย่างเงี้ยนะ50ล้านปอนด์เนี่ย เขายินดีจะแบ่งกับเรานะ เพียงแต่ว่า เราอาจจะต้อง ดำเนินการแบบเปิดบัญชีกับธนาคารเขาสักหน่อยนึงแล้วเราจะโอนเงินจากของคนนั้นมาเข้าบัญชีเรา อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับ แต่เพื่อไม่ให้เป็นการผิดสังเกตและในกระบวนการนี้มันจะต้องอาจจะมีการเงินเริ่มต้นนะประมาณเท่านี้ต้องเสียเงินสักประมาณ 50,000 อะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็จะมีวิธีพูดเนี้ยไม่ได้มีเรื่องอะไรชู้สาวนะครับนะ อันนี้อย่าเพิ่งมองแม่ในแง่ร้ายซะทีเดียวนะครับ มันอาจจะเป็นเรื่องของอีกอันนึงที่พี่เคยได้นะเขาบอกว่ามันจะมีคนหนึ่งว่าเป็นทหารของ UN หรือทหารอเมริกันนะครับใกล้จะปลดประจำการและอยู่ในอิรักอะไรเงี้ยแล้วก็เนี่ยไปเจอขุมสมบัติมันมีเงินของ ทหารอยู่เยอะมากเลยซึ่ง เราต้อง ผ่องถ่ายออกไปนอกประเทศ แต่โอนกลับอเมริกาไม่ได้เพราะว่าจะถูกตรวจสอบอะไรเงี้ยเห็นไหมแล้วเงี้ยเราจะแบ่งกันนะทำนองเนี่ยเห็นไหมก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอะไรชู้สาวนะอันนี้อย่าเพิ่งคือให้วางใจกลางๆไว้นะครับนะอันประเด็นต่อมา สิ่งที่อยากให้เป็นก็คือว่า เรา ที่เราบอกว่าอายุป่านนี้น่าจะรู้ทันเนี่ยนะครับ พี่กลับจะบอกว่า ความเจ้าเล่ห์ของคนยุค ปัจจุบันเนี่ย แต่เขา confirm ว่าอันนี้เป็นเรื่องชู้สาวได้อ่านบทสนทนาบ้างแล้วโอเคนะโอเค ถ้าเป็นเรื่องชู้สาว ก็ ยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องแบบคือเราอาจจะมีความโกรธได้นี่เข้าใจได้นะครับเข้าใจได้เราจะผิดหวัง เพราะเราก็มีความคาดหวังเนาะว่า แม่จะต้องซื่อสัตย์กับพ่อหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแต่ทีนี้มันอย่างนี้นะก็ต้องเข้าใจคนที่อายุเยอะๆ คนที่อายุเยอะๆเนี่ย แม่เราเนี่ยนะครับพี่ไม่รู้อายุเยอะขนาดไหนนะแต่คนยิ่งอายุเยอะๆมากเนี่ย ความรู้สึกมั่นใจในตัวเองคือมนุษย์เนี่ยมันจะต้องมีความรู้สึกภาคภูมิใจใน self อ่ะมันเป็น self-esteem อ่ะเคยได้ยินใช่ไหม ฝรั่งทางจิตวิทยาเขาเรียกว่า คน ที่มีความสุขอ่ะเขาจะต้องมี self-esteem คือเขาจะต้องรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าครับ เขาจะต้องรู้สึกว่าตัวเองเป็นที่ต้องการของใครบางคนโดยเฉพาะคนที่เขารักนะ เป็นที่ต้องการของสามีเป็นที่ต้องการของลูกเป็นที่ต้องการของคนอื่นๆต่างๆยิ่งเป็นคนที่แปลกหน้าไม่รู้จักกันหรืออะไรเงี้ย ถ้าแล้วเขามาชื่นชมยินดีเขาอะไรเงี้ยเราจะยิ่งรู้สึกว่ามีตัวมีตนนะยิ่งมีตัวมีตนก็ยิ่งรู้สึกว่ามีความสุขเพราะอย่างนั้นนะฮะ อยากให้เข้าใจแม่ในมุมนี้ว่าแม่เป็นมนุษย์ธรรมดานี่แหละครับนะ ไม่งั้นทุกคนเนี่ยนะเรา จะ มีไหม คืองี้เอาง่ายๆเวลาเราโพสต์ Facebook อะ เราเคยรู้สึกน้อยใจไหมว่ามีคนมากดไลค์นิดเดียว เราเคยรู้สึกภูมิใจไหมว่ามีคนมากดไลค์เยอะอะไรเงี้ยถ้าเราดีใจเราภูมิใจเนี่ยคือเราก็อยู่ในข่ายนี้อยู่แล้วเราไม่ได้ผิดปกติอะไรนะแม่ก็ไม่ได้ผิดปกตินะครับโอเคแม่อาจจะน่าผิดหวังนิดหน่อยเนาะที่ควรจะซื่อสัตย์กับพ่อนะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับ เราใช้วิธีพยายามเข้าใจแม่นะครับถ้าเราจะรักษาแม่ไว้ให้แม่กลับมาอยู่ในร่องในรอยเราไม่สามารถทำด้วยการ outcast แม่ออกไปอ่ะ คือไป ผลักดันให้แม่กลายเป็นคนที่ เป็นอีกพวกหนึ่งเป็นอีกฝั่งหนึ่งเป็นศัตรูกับเรา เป็นนักโทษเป็นคนที่ถูกเราตัดสินแล้วว่าชั่วเลวอะไรเงี้ยนะ ถ้าแม่รู้สึกว่าแม่โดนกระทำอย่างนั้นกับเรา เราคิดง่ายๆนะเราระหว่างที่เขามาคุยกับเรา แล้วเราก็ว่าเขาแล้วเราก็ตัดสินเขาแล้วเราก็ ลงโทษเขาด้วยคำพูดแรงๆอะไรเงี้ยนะให้เขาสะเทือนใจให้เขาเสียใจกับเขาไปคุยกับ ไอ้หนุ่ม ไอ้มิจฉาชีพคนนั้นทางอีเมลทางอะไรก็ตามแต่อะไรเงี้ยแล้วมิจฉาชีพคนนั้นก็ปลอบใจโอ้ที่รักโอ้ผมต้องขอโทษคุณมากเลยที่ผมเป็นต้นเหตุทำให้เรื่องเนี่ยมันมาถึงขนาดนี้ ผมเข้าใจความรู้สึกคุณมากเลยว่าคุณคงจะต้องรู้สึกเสียใจแล้ว ผมก็เข้าใจลูกคุณด้วยว่าลูกคุณคงจะไม่เคยรู้จักผมก็เป็นธรรมดาที่เขาจะต้อง เนี่ย เราฟังดูแค่เนี้ยเราคิดว่า แม่จะอยากคุยกับใครมากกว่า เข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้น ถึงบอกว่าเจตนาที่ดีมันต้องตามมาด้วยวิธีการที่ดีเสมอนะดังนั้นวิธีการสื่อสารถ้าเราสื่อสารด้วยความโกรธ สื่อสารด้วยความ แค้นเคืองขุ่นเคืองอะไรเงี้ยนะ เราจะเมตตาแม่ไม่ได้เมื่อเมตตาแม่ไม่ได้ก็เท่ากับเรากำลังผลักไสแม่ออกไปนะครับ สถานการณ์นี้จะไม่ถูกแก้นะครับนะ ลองผมแนะนำอย่างนี้ลองเข้าไปในอินเทอร์เน็ตนะ search ดูนะครับผมไม่แน่ใจว่าไอ้เพจพวกแชร์ก่อนชัวร์ ชัวร์ก่อนแชร์อะไรเงี้ยนะเขามีเล่าเคสแบบนี้มั่งหรือเปล่าแต่ผมว่ามีในอินเทอร์เน็ตเนี่ยลองไป search ดูนะครับว่าใครเคยมีประสบการณ์ถูก อะไรนะ ต่างชาติหลอกมาด้วยเรื่อง scam letter อะไรเงี้ยนะหลอกว่าเป็นองค์กรรัฐ จะเอาเงินไปขอให้เอาบอกบัญชีมาหรืออะไรทำนองเนี้ยนะ เนี่ยแล้วเอาพวกเนี้ยไปเล่าให้แม่ฟังนะครับหรือให้แม่อ่านดูครับ แม่ไม่ได้เป็นคนแรกครับ แม่ไม่ได้เป็นคนแรกครับไอ้นี่มีมานานแล้วครับแล้วมีคนถูกหลอกอยู่เรื่อยๆครับส่วนหนึ่งนะก็ต้องวางใจว่ามันอาจจะเพราะว่าแม่ก็มีกรรมของแม่เนาะแม่ก็อาจจะเลยหูเบาอาจจะเลยเข้าใจคนเชื่อคนง่ายไปหน่อยนึงทำนองเนี้ยอย่าโกรธแม่เลยครับเมตตาแม่เธอเนาะ โอเคเนาะเราจะได้สบายใจถือว่าเรากำลังทำหน้าที่แม่ เพื่อจะให้แม่พ้นจากบ่วงของความทุกข์ตัวนี้เพราะ ผมเชื่อว่าแม่ไม่ได้สบายใจหรอก คิดว่าแม่จะรู้สึกดีไหมกับการที่เวลาต้องมองเห็นหน้าพ่อเราอะนะ แม่ไม่รู้สึกดีหรอกนะเพียงแต่แม่อาจจะโหยหาการยอมรับโหยหา การที่มีใครสักคนหนึ่งมาเห็นคุณค่าของแม่ในวัยนี้เนาะ โอเคนะ เอาใจช่วยนะ ขอให้แบบว่า จัดการได้ลงตัวขอให้แม่แบบว่า เราพยายามทำตัวเป็นผู้ฟังที่ดีนะอย่าไปตัดสินแม่ให้ข้อมูลได้นะครับให้คำแนะนำได้แล้วเราก็ไม่ต้องให้เงินแม่นะครับ แล้วก็ คิดกับแม่แบบเดิมนั่นแหละมองแม่เป็นคนอายุเยอะคนหนึ่งซึ่งไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมของคนในยุคปัจจุบัน ไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมของยุคสมัย 5G อะครับนะ เล่ห์เหลี่ยมของคนยุคท่านเนี่ยไม่มีอะไรมากครับ ตกทองนะตกทองกับแชร์แม่ชะม้อยอย่างเงี้ยนะ มันไม่ได้ซับซ้อนแบบยุคสมัยนี้ครับมันไม่ได้มีแบบว่าอาการแบบมานั่งปะล่อปะหลอแบบ ป้อยออะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีอ่ะงั้นจะให้แม่เข้าใจรู้ทันเท่าทันทุกเรื่องอ่ะมันอาจจะยากเกินไปนะครับนะบางคนเพราะอาจจะด้วยความที่แม่เป็นคนจิตใจดี พอแม่เป็นคนจิตใจดีจุดอ่อนของคนจิตใจดีเนี่ยคือจะเป็นคนเชื่อคนง่ายเพราะว่าเขาก็จะรู้สึกว่า คนอื่นๆก็เป็นคนดีเหมือนกับเขาอย่างเงี้ยนะ งั้นมองแม่ในมุมที่ดีนะครับนะอย่ามองในมุมที่ร้ายแล้วเราจะสื่อสารกับแม่ยากนะครับ